ระหว่างที่ค่อมกำลังค่อมร่างของคนที่ทำร้ายนายจ่านั่นเองนายศักดิ์โดนแทงคอซวบมีดปักคาคออยู่อย่างนี้เลยนะปักที่คอเนี่ย
ครับ ปักคาไว้เลย
คาเลยอ่ะ
ครับ
เชื่อไหมด้วยความมันแม่งมันเลือดนักสู้จริงๆอ่ะโอ้โหมันแทงมีดปักเนี่ยมันชักมีดจากคอมันนะชักมีดเสร็จนะมันแทงคนที่แทงมันนะแทงจนดิ้นตายคามือเลย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
พ่อมารู้ภายหลังใช่ไหมฮะตั้งใจเล็งที่ขั้วหัวใจเรา
คือยิงที่หน้าท้องเราแต่ว่าเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่าเนี่ยให้ปืนมันตกลงต่ำหรือมันเหนียวแรงเกินไปก็รู้ว่าปืนนั้นมันเหนียวแรงปั๊บปากกระบอกปืนตกต่ำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปัดปากกระบอกปืนมันให้ลงต่ำ
หน้าท้องเรา ครับ อื
นี่พ่อคิดว่างั้นนะลุงนะ
มครับผม
พ่อก็สาธุก็ติดตัวมาอยู่4องค์ที่ติดแฝงติดตัวมาตลอดชีวิตก็ได้ช่วยพ่อคาดแคล้วจากเสียชีวิตมาโดนที่ขาก็ยังถือว่าโชคดีไป
ครับ
ที่รอดตาย
ก็รอดตายมา
ครับรอดตายครั้งนั้นก็มานอนรักษาอยู่หลายเดือนอยู่โรงพยาบาลเดชาจนกระทั่งรักษาหายปั๊บก็คิดว่าเอาละวะกูอยู่กรุงเทพก็ชักจะเบื่อละกลับเพชรบุรีดีกว่า
ไม่ใช่ถิ่นของเราแล้วเบื่อแล้ว
ไม่ใช่ถิ่นของเราแล้วเพชรบุรีอบอุ่นนั่งรถไปเนี่ยโหไปเพชรบุรีสมัยก่อนแล้วลูกนั่งขาบัวมาลูกนะ4 ชั่วโมง
ฮะกรุงเทพไปเพชรบุรีทำไมถึง4 ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวนี้มันแค่ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงไม่เกิน
เขาวิ่งสายเก่าเขาวิ่งสายราชบุรีมานครปฐม
ครับ อ๋อ
วิ่งมาเอามาจอดข้างทางตลอดทางพูดรับคนตลอดทางอ่ะเอาเป็ดน้ำจ้าเป็ดน้ำจ้าถั่วต้มจะมีขายตลอดแวะไปเรื่อยผ่านราชบุรีโพธารามแล้วก็มานครปฐมมาแยกบ้านโป่ง
อ่า ครับ
แล้วอะไรของเขาไม่รู้แต่พอจะถึงเพชร4 ชั่วโมงอะลูกพอกลับมาเพชรปั๊บทีนี้ก็มาเจอเพื่อนฝูงเอาแล้ว
แต่ในขณะเดียวกันพ่อก็ยังขึ้นชื่ออยู่ในบัญชีที่แบบเจ้าหน้าที่เขาแบบว่าต้องการตัวเหมือนกัน
ต้องการตัวอยู่เหมือนกันเขาต้องการตัวเหมือนกันแต่เราก็ใส่หลบๆเอาก็มาอยู่บ้านเพื่อนแก๊งของเราก็มีตอนนั้นพ่อเที่ยวกับพวกทหารเขาเรียกกองพันล่าง
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
ในกองพันล่างก็จะมีบ้านหลังใหญ่สำหรับนายสิบหนุ่มๆอยู่ด้วยกันเขาเรียกบ้านกรีนเฮาส์อยู่ในกองพันล่างหลังนี้ก็จะรวมนายสิบหนุ่มๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยก็รุ่นเฟี้ยวๆพวกนี้แต่พวกนี้มันก็เคยไปรบแถวหล่มสักมานะมันก็เป็นนักรบเก่าเหมือนกันแต่ก็จะเที่ยวกันทุกคืนมันก็ไปเที่ยวบางคืนพ่อก็ไปเที่ยวกันที่บาร์สมัยก่อนมีบาร์เขาวังพ่อก็เอ้ยไอ้นักร้องคนนี้สวยดีเว้ยไอ้เดี๋ยวรอข้างล่างพอบาร์เลิกปั๊บพ่อก็ฉุดคนนี้เลยนักร้องปุ๊บขึ้นมาเลย
ครับ ครับ ฉุดขึ้นรถเลย
ขึ้นรถเครื่องนะไม่ใช่รถยนต์ด้วยฉุดรถเครื่องในคนล็อกตัวเข้ามาในบ้านกรีนเฮาส์เลยนึกจะชอบใครก็ฉุดเอาเลยฉุดดื้อๆเลยอ่ะ
ครับ อ่าฮะพอฉุดไปเพื่อที่จะทำ
ครับ ฉุดมาเพื่อจะเอามานอนกับเราไง
เอาเป็นเมียเราเนี่ยนะ
เป็นเมียเราเนี่ยแหละฉุดมาเลย
พอทำเป็นเมียเสร็จปุ๊บก็เอาออกมาส่ง
เอาออกมาส่ง ลักษณะนั้นอ่ะ
แบบนี้เลย
แบบนี้เลยทำแบบไม่มีคือมีแปรใดๆทั้งสิ้นถ้าเป็นยุคนี้ก็สงสัยเสร็จเหมือนกันละมีกล้องทั้งนั้นเลยไปทั้งไหนเสร็จ
ผมว่าพ่อไม่น่าจะเข้ากินเขาพ่อแค่ฉุดมือออกหน้าร้านก็ไม่น่าพ้นอ่ะยุคเนี้ย
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยตอนนั้นเรียบร้อยปั๊บผู้หญิงนี่ก็กลับไปส่วนเราก็มาหาเพื่อนก็เจอเพื่อนฝูงปั๊บก็กินเหล้ากันเจอกันปั๊บกินเหล้าเสร็จก็ทีนี้ก็จะมาเที่ยวในเพชรบุรีจะมีซ่องใหญ่อยู่ซ่องหนึ่ง
ยุคนั้นมันใช้คำว่าซ่องอยู่แล้ว
ซ่องใหญ่
ซ่องใหญ่ซ่องหนึ่ง
ซ่องตาชึงซึ่งอยู่ในกลางตลาดนั่นแหละเราก็มากับพวกเพื่อนๆหนุ่มๆใน10หนุ่มมาด้วยกัน 7-8 คนเพื่อจะมาเที่ยวที่ซ่องนี้ก็มาเจอกันกับชุดใหญ่เลยนักเลงใหญ่ตัวนี้เป็นเขาอยู่ตำบลเดียวกับต้อยตาลกง
หรือ
ต้อยมือปืนต้อยสะอิ่งพ่วงรอดนายคนนี้คือแกะตาลกงก็มีในแกะตาลกงครูเปียบ้านลาดแล้วก็มนัสทุ่งลมมนัสนี่หลานตาตุ่นคือที่เราได้เอ่ยไปแล้วที่โดนเล็กลูกนายยิงนะฮะ
ครับ
ที่ฉกาจอยู่ประมาณสัก 7-8 คนอะ
คือล้วนแล้วเนี่ยคือเป็นมือปืนหมดเลย
มือปืนทั้งนั้นเลยพระการนั้นเลยก็มากระทบกระทั่งกันในซ่องไอ้ชึง
ซึ่งชุดนี้นะตอนนั้นน่ะพ่อไม่ได้รู้จักมักจีกับใครเลยในกลุ่มนี้
ไม่รู้จักรู้ว่าเขาก็ดังอ่ะเขาก็มือปืนแหละต่างฝ่ายแต่เราก็ไม่กลัว
แต่ก็ยังไม่เคยมีแผลอะไรมาก่อน
ยังไม่มีแผลกันต่างฝ่ายก็คอมเมนต์กันในซ่องว่าเฮ้ยกูชอบคนนี้ไอ้นี่กูจะเอาคนนี้อะไรก็เกิดการทะเลาะกันกับเพื่อนผมทะเลาะกันก็ทะเลาะกันไปปุ๊บไอ้ทางนั้นก็โดดขึ้นมาชกเพื่อนพ่อพ่อก็ไม่ฟังเสียงพ่อก็เอาขวดเบียร์ฟางหน้าเพะไปพอฟางหน้าทีนี้ก็ตะลุมบอลกันเลย
ครับ ครับ
ตีกันฟันตีกันอะตีกันส่วนใหญ่เพราะว่ามันกลางตลาดไงเพราะใช้อาวุธไม่ได้ตรงนั้นมันอยู่กลางเมืองเลยพูดง่ายๆ
ครับ ครับผม
ก็ตีกันตีกันโต๊ะด้วยเก้าอี้ตีกันแบบตีกันนัวเลยก็ผลที่สุดปั๊บพ่อก็หยิบขวดอีกทีไปตีไอ้หัวหน้ากลุ่มตีหัวนั้นโพะอีกคนนึงมันหยิบขวดที่แตกที่หลุดเนี่ยเพราะเวลาตีแล้วขวดต้องแตกไปปากฉลามใช่ไหมมันหยิบขวดที่เป็นปากฉลามอ่ะพ่อก็หั่นพอดีแม่งแทงโพะเข้าหน้าพ่ออย่างเงี้ย
ครับ แทงเข้าหน้าพ่อเลยเหรอ
เนี่ย เป็นรอยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้นี่รอยนี้ยังอยู่เลยยังอยู่พ่อ
รอย เนี่ย หนังหน้านี่หายแล้วหน้าเนี่ยปิ้นปิดตาอย่างนี้เลยก็แทงหน้าพ่อปิ้นพ่อก็ล้มแบบนู้นปั๊บพอล้มมาเพื่อนพ่อที่เป็นทหารน่ะชื่ออายุธโดดเข้ามาค่อมเลยปุ๊บใครอยากเข้ามาทำร้ายอ๊อดนะไม่ได้ระหว่างอายุธกำลังค่อมอยู่เนี่ยมีคนอ้อมมาข้างหลังมันไม่รู้ตัวไงเข้ามาถึงแทงอายุธล่อซวบนี่ข้างหลังนี่
ครับ ครับ คือปากฉลาม
ไม่ใช่นี่มีดแล้วนี่เป็นมีดแล้วไม่ใช่ปากฉลามนะพ่อ
อ๋อ มีด คู่อริมีมีดมาอ้อมข้างหลังคือแทงเข้ามาครับ
เมียอ้อมมาหลัง แทงพัวก็เป็นมันจุกเลยอายุธก็ล้มลงและเพื่อนอะไร 3-4 คนก็ช่วยกันรีบประคองหนีสู้ไม่ได้เขามีอาวุธมากกว่าเราก็พากันไปโรงพยาบาล
ครับ สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่มาโปรโมทสินค้าหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทไปได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่หรือ Line @โค้กซีโร่สตอรี่และสำหรับใครอยากเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
นอนรักษากันอยู่ระยะหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติก็ยังซื้อเหล้ามากินรักษาก็พวกเอาเหล้ามาเยี่ยม
อืม
ใส่ขวดลิโพกระทิงแดงสมัยก่อนแล้วก็เหล้าใส่มันก็นอนดูดกินกันแล้วนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจนกระทั่งนอนไปนอนมาเห็นนายพยาบาลสวยๆขาวๆเดินขึ้นมาคอยเช็ดตัวก็สองคนก็ขาวเอ้ยขาวดังสำลี
อืม อืม
นวลปรางจีบนางพยาบาลอีก
อืมใช้เพลงนี้เลยเหรอพ่ออุ้ย
ดูดิ ดีนางพยาบาลไม่เอายาเบื่อให้กินยังไม่เจียมตัว
ชอบเพลงพ่อมากเลย
ไม่ได้เจียมตัวเลยจะตายอยู่แล้วยังทะลึ่งกันอีกพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหายดีก็เอาแล้วก็ยังไปนั่งเล่นกีตาร์เดี๋ยวบ้านเพื่อนทางนี้รถไฟก็สมัยนั้นรุ่นเอลวิสเพสลีย์คลิฟริชาร์ดทรงผมต้องย้วย
อืมเอลวิส ทานคือพ่อจะบอกว่าพ่อเขาไว้ทรงแบบ
สมัยก่อน
เอลวิส
ก็มีย้วยเหมือนกันเนี่ยก็พอย้วยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ยุคนั้นไม่ย้วยไม่ได้
การแต่งตัวพ่อเป็นไงตอนนั้นคือเกงยีน
สมัยนั้นวัยรุ่นนะมันจะมีแต่งตัวแบบนักรักกับนักรบ
เอานักรักก่อนเป็นไงพ่อ
นักรักเขาต้องนุ่งรัดข้างบนบานข้างล่างเป็นเกือกม้าภาษาวัยรุ่นสมัยก่อนเขาเรียกว่าทรงมอสคือรัดข้างบนเนี่ยแล้วพอข้างล่างมันจะบานออก
อืม ครับ อืม
แล้วใส่เท้าหัวโตๆแบบบิทเทิลสี่เต่าทองสมัยก่อนไหมแต่งตัวสำอางแล้วนักรักแต่พวกนักรบแต่พ่อไปอยู่ในแต่งตัวแบบฝ่ายนักรบเขาเรียกเดฟอะเดฟก็คือเป็นเกงยีนแบบเนี้ยแต่รัดเลยเล็บดัดไปเลย
ครับ แต่งตัวไงพ่อ เดฟเลยเดฟสะดุ้งเลยนะเดฟแบบเดฟเลย
รีวายแบบริมแดงก็มีสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
แรงเลอร์
อืม
ฮาร่า
ฮาร่าอืมทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ฮาร่า
อาร่าพวกเนี้ย ได้ ก็จะเป็นรัดไปเขาเรียกว่านักรบแต่ก็ทุกวันก็จะไปสังสรรค์กันกลางคืนก็ออกมีรถไฟวิ่งมาก็จะมีขบวนบรรทุกเครื่องผลไม้มา
นักรบ อืม
ก็เป็นหน้าที่ไปงัดตู้เขาเอาผลไม้มากินมาอะไรกันตามภาษาวัยรุ่นนะกินกันก็อยู่ในแถวนั้นผลที่สุดมันก็เลยอยู่ๆมาเบื่อเว้ยเราก็ทำไงกันดีวะมันเซ็งอยากจะไปเที่ยวมาเจอไอ้ศัตรูตัวฉกาจไอ้ป๊อกต้นมะม่วง
อืม
ในป๊อกต้นมะม่วงนี้เคยถูกในแฟตขาใหญ่นักเลงใหญ่อยู่ตรงต้นมะม่วงทางที่จะไปวิทยาลัยครูเพชรบุรีราชภัฏมันก็มีแยกเขาเรียกแยกต้นมะม่วงซึ่งในป๊อกขาใหญ่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไม่ถูกกันในแฟตซึ่งเพชรบุรีเขาจะเป็นอย่างนี้นะเขาจะแบบถ้าคนไหนขาใหญ่เนี่ยไอคนที่จะขึ้นชั้นเนี่ย
อืม
มันต้องยิงขาใหญ่ให้ตายก่อนเพื่อมันจะได้ขึ้นเบอร์เพื่อจะได้ขึ้นเบอร์หนึ่ง
ต้องล้มขาใหญ่ ครับ
ใช่ไหมในป๊อกทำท่าจะไปย้อนสอนกันในแฟตในแฟตก็รู้ตัวในแฟตก็เลยหมั่นไส้ในแฟตเนี่ยเป็นขาใหญ่ก็เลยหลอกนายป๊อกเนี่ยให้ไปตรงทุ่งนาว่าจะไปทำอะไรกันก็ไม่รู้อะเพราะนายป๊อกเดินตามนายแฟตไปปุ๊บนายป๊อกก็ใช้ฝาเนี่ยฟันหน้าฟันกะโหลกเนี่ยนึกว่าตายฟันไปหลายแผลฟันทั้งหัวทั้งหน้าเสร็จแล้วก็เอาศพเนี่ยนายป๊อกเนี่ยไว้ตรงทุ่งนานั่นน่ะจนกระทั่งมดมันตายขึ้นหน้าขึ้นตาเต็มไปหมดนายแฟตก็นึกว่านายป๊อกก็ตายแต่ผลที่สุดแล้วนายป๊อกไม่ตายพอดีเผอิญมีชาวนาไปเห็นชาวนาก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยรับเอานายป๊อกไปรักษา
อืม
จนนายป๊อกนี่หายพอหายปั๊บทีนี้ป๊อกมันหน้ามันนะบวมไปซีกแบบโยกอย่างนี้เลย
หัวแตงโมเลยพ่อ
โอ้โหโยกอย่างนี้แล้วก็โดนฝาเนี่ยต้องหัวเนี่ยมันลอดหน้ามันโยกอย่างนี้เลยหัวมันก็แค้นใจในแฟตมากอยู่มาวันหนึ่งมันไปซื้อลูกซองอะซองสั้นอะมันก็พยายามตามหาในแฟตทั้งนั้นมันเจอในแฟตพอดีเลยปุ๊บมันไม่ฟังเสียงเลยมันชักปืนยิงในแฟตปุ้งแล้วหักลำแล้วยิงในแฟตปุ้งจนแฟตตายแล้วมีโปรโมชั่นอะไรรู้ไหม
อืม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  ครับพ่อ
ในเมื่อมันยิงไอ้แฟตตายแล้วมันจะไปยิงพ่อด้วยมันก็เดินทางไปที่บ้านพ่อพอดีเป็นโปรโมชั่นไงในเมื่อมันยิงนั่นตายไปคนแล้วไหนๆกูก็ยิงนั่นตายแล้ว
อ้าว อ๋อ ตายหนึ่งแถมหนึ่ง
ไอ้ตายหนึ่งแถมหนึ่งโปรโมชั่นก็ไปยิง
คือซึ่งก่อนหน้านั้นพ่อแสดงว่าพ่อก็มีแผลกับนายป๊อก
ในป๊อกก็เมื่อกี้ที่พ่อเล่าข้ามวันนี้พ่อมีแผลกับมันมาหลายแผล
อืม อืมเอาแผลพ่อก่อนก่อนหน้านี้ก่อนที่มาจะเก็บพ่อนี่เรื่องอะไร
ก่อนหน้านี้พ่อมันเคยสมัยก่อนเตะฟุตบอลกันสมัยวัยรุ่นก่อนไปเตะบอลก็มีโรงเรียนมาเตะโรงเรียนกีฬาโรงเรียนเตะนะคนมาเยอะแล้ว
ครับ ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน อืม
show off กันเขาก็มาเตะพ่อพ่อก็แทงสวนเข้ามาปั๊บมันก็โดนพ่อแทงไปโดนพ่อแทงไปแล้ว
อ๋อก็เลยเคยมีแผลกันพ่อเคยแทงออกไป
มีแผลกันเคยแทงมันไป
ก็เลยวันนี้เลยรวบยอดเลย
รวบยอดเลยมันก็เก็บความแค้น
เก็บออสอีกคนวะอืม
เก็บแค้นไว้แล้วว่าในเมื่อกูยิงไอ้แฟตตายแล้วลอยออสให้ตายแต่คนจะได้จบไปซะเลย
อีกหนึ่งเส้นหนาม
อีกหนึ่งเส้นหนามนะแผลใจมันจะได้หายแผลใจมันจะได้หาย
ที่แบบว่าเพชรบุรีไม่เป็นของกู ครับ
มันก็ไปเลยตอนนี้พ่อสมัยก่อนในบ้านพ่อเป็นสังกะสีพ่อก็นั่งข้างในบ้านแต่สังกะสีนี่จะมีรูตะปูแล้วก็ตอกทิ้งเอาไว้มันจะตอกไม่สนิทมันเห็นเป็นรูเล็กๆเล็ก
อ่ะสามารถมองลอดเข้าไปเห็นภายในได้ใช่ไหมฮะ
ๆนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ครับ
พ่อก็นั่งอยู่ในบ้านพ่อก็นั่งเช็ดปืนของพ่อไปสมัยนั้นพ่อใช้ปืนไทยประดิษฐ์นะแล้วก็นั่งเช็ดปืนเราไปแล้วเอ๊ะใครเดินผ่านเห็นร่องเห็นตรงนั้นเนี่ยตรงรูสังกะสีเหมือนคนเดินปั๊บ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 เหมือนกับก้มโค้งดูเราเห็นท่าไม่ดีเราก็ปึ๊บหยิบเอาลูกใส่ปืนปั๊บใส่ใส่ปั๊บเราก็สะบัดลูกปั๊บพอสะบัดลูกปั๊บเราก็วิ่งออกเปิดประตูพอเปิดประตูปึ้งอ้าวเห็นไอ้ป๊อกนี่ว่าเพราะไอ้ป๊อกมันถือลูกซองอยู่นี่มันการจะยิงเนี้ยมันจะยิงสวนสังกะสีเนี่ยเข้าใจไหม
อืมกะยิงเข้ารูที่เป็นมองเข้าไปภายในได้กะยิงสวนรูนั้นไปเลยใช่ไหมพ่อ
รู้แล้ว สวนรู้ให้โดนพ่อเลยระยะพอดีวิธีกระสุนมันอะแต่จังหวะที่พ่อไหวทันมาเห็นใครแวบๆอยู่ตรงนั้นอ๋อไอ้ป๊อกนี่พอเปิดประตูปั๊บมันเห็นพ่อมันโดดเขาเลยคือขับหนีไปเลยก็ปิดชีพพ่อไปได้วันนั้นรอดตายไปพ่อรอดตายไปยิงแล้วมันชักมาเราจะจ่อแล้วแล้วนี่ใจมันปลอดศักดิ์ศรีพ่อ
เออ อืม ครับ อืม
เพราะมันเห็นพ่อเปิดประตูพ่อหยิบปืนออกมาปั๊บหนีเลย
ครับตกใจ
ใจมันเสียมันก็โดดขึ้นรถหนีไปนั่งรถเครื่องหนีไปแล้วก็อ่ะไม่เป็นไรแต่ตอนหลังไอ้ป๊อกก็ไปถูกยิงตายในบ่อนนั้นเป็นเรื่องของมันนะไม่ต้องไปเล่ามันนะของบ่อนก็สั่งคนยิงตายหน้าบ่อนนะพ่อก็เลยได้คิดว่าไอ้ป๊อกก็มึงกับกูก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วก็อยู่มาเอาอีกพ่อก็นัดกับเพื่อนในวัดพนอนกับเพื่อนพ่อตอนนั้นก็พวกครูจางพวกแก๊งวัดพนอนพวกก็เป็นแก๊งใหญ่
อันนี้แก๊งใหม่อีกแล้วใช่ไหมที่พ่อจะเจอ๊
เนี่ยแก งใหม่กันเนี่ยคุยกันทุกวันพีเนื้อกันด้วยแถวหลังถงหลังเขาอะไรต่ออะไรก็ขึ้นไปพีเนื้อแล้วก็โอเคแล้วก็ดังคุยกันไปเหงาจะขึ้นประจวบจะไปจีบสาวประจวบซึ่งสมัยก่อนเพชรบุรีกับจังหวัดประจวบนี่เหมือนจังหวัดเดียวกันเลยนะ
อื ม อืม
เราเที่ยวถึงกันตลอดวัยรุ่นนี่นั่นก็จะ
มาเที่ยวที่เพชรอืม
เพชรที่เพชรก็จะขึ้นไปเที่ยวประจวบเราจะมีกลุ่มใหญ่ที่แบบมาเฟียเลยไอ้ชุดนั้นก็ชุดประจวบก็จับเมียผู้ว่าเรียกค่าไถ่
อืม
มันก็ชุดกระแสพอสมควรคิดถึงพรรคพวกขึ้นไปประจวบหรือว่าไปจีบแม่ค้าขายขนมหวานแถวประจวบสวยๆเยอะเราจะขึ้นกันไปนั่งรถไปประจวบไปกัน10
ครับ ครับ
กว่าคนพอไปถึงประจวบปั๊บคนนี้แม่ค้าไม่ขายเที่ยวซ่องกันดีกว่าวะเอาลงท้ายได้ซ่องแล้ววัยรุ่น
อืม
<laughs> มันจบได้ซ่องเลยได้จะกิน
ไม่เจอเหยื่อไปซ่องเลย
ไม่เจอของหวานไม่เจอของหวานล่อของบูดหน่อยช่างมัน
จบแน่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปไม่เสียเที่ยว
<laughs> ไม่เจอของหวานแล้วของบูดหน่อยก็ยังดีโอ้โหไหนๆก็มาแล้ว
ของหมดก็เอาช่างมันเยอะ มาแล้วเอาไปเที่ยวซ่องกันต่ออีกทีแรกก็ไม่มีอะไรหรอกตอนนั้นก็ไม่เห็นอยู่กลุ่มหนึ่งมันก็มา10
เดี๋ยวมาไม่ถึง เข้าซ่องเลย
กว่าคนเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าใครก็อีกละคอมเมนต์กัน
เราก็10 กว่าคนเขาก็10 กว่าคน
สูบบุหรี่เสร็จเขาดีดข้ามหัวไอ้พักพวกเราไอ้พักพวกเราก็เลยเอาน้ำแก้วกำลังกินเหล้าเอาแก้วน้ำราดเลยข้ามมันเงี้ยเข้าใจไหม
สาดกลับไป
สาดกลับไปสาดข้ามหัวมึงมั่งเท่านั้นเราเป็นเรื่องของคุณทีนี้ก็ต่อยกันเละเทะหมดเลยเพราะต่อยแล้วแต่มันไม่ได้ต่อยอย่างเดียวแล้วสิทีนี้
ชุลมุนชกต่อยกันเลย 10 ต่อ
เพราะว่าแบบวัยรุ่นอ่ะแบบพวกไอ้2499แบบนั้นนะแบบทรงผมก็ทรงแบบย้วยกันตีกันเละเทะแบบตีกันไปตีกันมาชักไม่ตีแล้วปืนเนี่ยทีนี้
10 เนี่ยนะ ครับ เอา
ไอ้แล้วแม่ก็ยิงมาป้งนี่ก็ยิงกันสองสามกระบอกนั่นก็สองสามกระบอกต่างฝ่ายต่างยิงกันป้งมันก็ยิงเราก็หลบยิงกันมันก็ยิงมาโดนโต๊ะโดนกระจกโดนเคาน์เตอร์บาร์เขาตู้ลงตู้เหล้าเขาก็แตกไปมาไอ้พวกผู้หญิงก็หมอบกันไอ้คนที่ไปเที่ยวก็วิ่งหนีกันบ้างหมอบบ้างนั่นก็ยิงสาดมา4-5กระบอกเราก็ยิงไป3-4กระบอกก็สาดกันสู้กันไป
ครับ คือยิงเผาขนกันอย่างตรงนั้นเลยเหรอ
ยิงกันแบบยิงแต่ก็หลบยิงนะ
ในซ่องเลยเหรอครับก็คือหาบังเกอร์แล้วก็ยิง
หลบยิงนะ ที่บังเกอร์ยิงกันมันก็ยิงมาแล้วก็ยิงกันก็ยิงสู้กันไปยิงสู้กันมาเห็นว่านั่นอ่ะมันลุกหันหลังทำท่าจะหนีเราก็ยิงป้งพอยิงป้งมันฟ้ามไปคนหนึ่งพวกมันก็พยุงพวกมันหนีออกไปปรากฏว่าคืนนั้นก็ต่างฝ่ายต่างแยกมันก็หนีไป
ครับ ครับ
เราก็ทยอยหลบออกมาเราก็เข้าไปนอนในกองบินทหารมีกองบินอยู่ที่ประจวบอย่างน้อยตำรวจเข้าไปไม่ได้เราไปนอนในบ้านเพื่อนแต่กองบินทหาร
ครับ อ๋อคือเพื่อนเราอยู่ข้างในนั้น
ในกองบินทหารเป็นเพื่อนเราเมื่อนอนกองบินเสร็จปั๊บตื่นเช้ากลับเพชรดีกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วแม่งเดี๋ยวไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วเดินทางมาที่ท่ารถซึ่งท่ารถเนี่ยตรงข้ามมันคือโรงพักประจวบ
ครับ ครับ
โรงพักเมืองประจวบเพราะพวกพ่อประมาณ10 คนก็เดินทางมาเพื่อจะขึ้นรถเมล์กลับเพชร
กลับเพชรบุรี
ก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งประมาณสักเกือบ20 คนมันเลยเฮ้ยอ๊อดเราหันไปเฮ้ยคนนี้รู้จักนี่หว่านี่มึงไอ้โกเซ้งไอ้โกเซ้งกุยบุรีเฮ้ยเซ้งว่าไงเพราะมันเคยไปเรียนเพชรบุรีเพื่อนโกเซ้งโกเซ้งนี่คือชุดนี้ก็คือชุดที่จะไปจัดการกับจอร์จฮาวดี้อ่ะ
อืม
คือชุดนี้เป็นมือของท่านสำเภาประจวบเหมาะสส8
ครับ
สมัยของจังหวัดประจวบอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
คือชุดที่ตามเก็บจอร์จฮาวดี้ด้วย
เพราะว่าจอร์จฮาวดี้ไปตบลูกของสสสำเภาเขาแล้วชุดเนี้ยชุดที่ทำให้จอร์จฮาวดี้ต้องหนีออกต่างประเทศเพราะชุดนี้แหละชุดนี้แหละชุดนี้แหละ
ตอนนี้นะที่มาที่ไป
ชุดนี้แหละที่จอร์จฮาวดี้ต้องหนีไปแล้วเฮียเหลาส่งคนมาเจรจาเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน
อ่ะเล่าก่อนพ่อโอ้โห
เล่าให้ฟังก่อนเนี่ยพอไปแล้วมันต้องไหลไปเรื่อยชุดที่จะมาเล่นงานพ่อเนี่ยคือเมื่อยุคก่อนนี้ลูกสำเภาประจวบเหมาะชื่อคุณหน่องเขาได้มาเที่ยวที่บ่อนเจนวลอ่ะบางพลัดเนี่ย
อ้าว ในกรุงเทพฝั่งธนเนี่ยครับ
ฝั่งเป็นบ่อนใหญ่ซึ่งบ่อนเจนวลเนี่ยคนคุมบ่อนคือหนวดเพชร
มือปืนพระการนะ
มือปืนลูกน้องพี่แป๋งปิยะอังกินันเป็นหัวหน้าซุ้มมือปืนเลยก็คือหนวดเพชรซึ่งพี่หนวดเนี่ยคุมอยู่ที่บ่อนนี้แต่จอร์จเฮาดี้เขาจะมานั่งเล่นการพนันที่บ่อนเจนวลประจำก็มานั่งเล่นก็ไม่มีอะไรพอดีน้องหน่องก็คือลูกท่านสำเภาประจวบเหมาะเนี่ยก็เข้าไปเที่ยวพอดีไม่รู้จอร์จเฮาดี้หมั่นไส้ท่าอะไรก็ไม่รู้จอร์จเฮาดี้ตบหน่องเพี้ยทั้งปากทั้งตาเลือดไหลซกเลย
ครับ ทีเดียวเนี่ยนะพ่อ
ตบโอ้เขาตัวสูงไง
โอ้โห
เราก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรอาจจะไม่ถูกชะตาเพราะเขาเป็นขาใหญ่ไงจอร์จฮาวดี้มาจากไหน no name มาทำตุ๊กติ๊กรำคาญเหลือเกินรำคาญลูกตา
ครับพ่อ
ก็เลยตบซะเลยพอตบเสร็จปั๊บน้องกลับไปกุยบุรีคือพ่อเขาอยู่กุยบุรีที่บ้านท่านคุณพ่อเขา
กลับไปหาพ่อเขา
สำเภาประจวบเหมาะในชุดนั้นทั้งเสโกเส้งเสงกเขาเรียกเสหมายความว่าไม่ใช่เป็นเสทหารนะ
อ่ะฮะ
เป็นกุนซือให้กับท่านสำเภาประจวบเหมาะคือชุดนี้เขาไม่ยอมพอไม่ยอมปั๊บเนี่ยก็เป็นที่ร้อนรุ่มเขาเตรียมตัวว่ายังไงต้องไปจัดการกับจอร์จฮาวดี้แน่นอนชุดนี้
ครับซึ่งในขณะนั้นเนี่ยขอโทษนะครับพ่อจอร์จฮาวดี้นี่อยู่ในสังกัดของใครฮะ
สังกัดของเฮียเหล่านี่ไง
อ๋อครับ
แค้วธนิกุลเฮียเหล่าก็ส่งคนมาเจรจาเพื่อขอเคลียร์ใจได้ไหมว่าอย่าติดใจใดๆกันทั้งสิ้นเลย
ครับ
เฮียแค้วธนิกุลหรือเฮียเหลาเราเนี่ยก็ผลสุดส่งคนมาเคลียร์เท่าไหร่ทางนี้เขาปฏิเสธไม่รับคำเคลียร์เพราะอย่าลืมนะชั่วโมงนั้นเนี่ยท่านสำเภาประจวบเหมาะอดีตรัฐมนตรีเนี่ยนะท่านเป็นคนสนิทของสนอเทียนทองเฮียเหลาแกก็คิดมากเพราะจอร์จฮาวดี้อ่ะมันเหมือนลูกน้องเขาเหมือนคนเขารักอ่ะเขารักจอร์จฮาวดี้เขาคบกันมานานเฮียเหลาส่งคนเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมไม่เคลียร์ด้วยมีทางเดียวจอร์จฮาวดี้ต้องหนีออกนอกประเทศไม่งั้นชุดกุยบุรีไม่ยอมแน่
ครับ ครับ อ่า อืม ไม่ยอมปล่อยจอร์จไว้มีชีวิตแน่นอน
ไม่ยอมแน่จอร์จฮาวดี้หนีออกต่างประเทศเฮียเหลาทีเนี้ยอยู่เมืองไทยแล้วอีกไม่นานเฮียเหลาก็มาโดนยิงนี่แหละแต่ผมไม่ได้บอกว่าชุดนี้เป็นคนยิงนะแต่ผมไม่รู้ว่าชุดไหนยิงแต่ขอพูดในตอนนี้เลยนะครับว่าไม่ใช่ชุดทางกุยบุรียิงนะแต่ตอนนั้นมันลงสื่อพิมพ์ยาวว่าชุดเนี้ยเขาไม่ยอมเขาตั้งเป้าว่าชุดทางกุยบุรีเนี่ยเป็นคนยิงเฮียเหลา
อืม ครับ อืมเพราะว่าต้นสายปลายเหตุมาจาก
แต่ผมก็ ถูกต้อง
งานของจอร์จฮาวดี้ไปตบหน้าของลูก
เพราะเป็นงานใหญ่มากเคลียร์เท่าไหร่ก็ไม่จบเขาก็ตั้งประเด็นไว้ว่าทางนี้มีส่วนแต่ผมขอพูดตรงๆว่าไม่มีนะ
อืม พ่อฟันธงแบบเลยนี่แบบนี้เลย
เพราะคนที่ดีที่สุดก็คือท่านสำเภาจวบเหมาะเป็นคนห้ามเองว่าให้เลิกแล้วต่อกันเถอะนะที่แล้วก็แล้วกันไปนะสำเภาจวบเหมาะพ่อของน้องหน่องเนี่ยบอกอย่าไปเอาเรื่องเลยช่างมันเถอะปล่อยเขาไปทำก็ทำไปแล้วก็ขอให้เลิกแล้วต่อกันซะประเภทนี้เป็นคนมีศีลธรรมสูง
ครับ ครับ ทั้งที่ตอนแรกเขาไม่ยอมนะพ่อ
ลูกน้องไม่ยอม
อ๋อตอนแรกลูกน้องคือไม่ยอม
แต่ว่าท่านสำเภาเนี่ยเป็นฝ่ายว่าเขาจะอย่าไป
ที่พ่อบอกว่าเป็นกุนซือของท่านสำเภานะเขาไม่ยอม
ไม่ยอมกันมูนั้นพวกมือฉกาจหลายคนโอ้ไม่ยอมกันผลสุดแล้วท่านสำเภาเนี่ยเป็นคนบอกว่า
ครับ ขอ
ขอพอยออย่าไปจองเวรจองกรรมเลยแต่จอห์นนี่หนีไปแล้ว
ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เฮียแค้วก็มาเสียชีวิตแล้วก็มาเชื่อมโยงกันว่าคิดว่าเป็นแผนนี้และเป็นบ้านนี้
ใช่
เป็นผู้สั่งการ
สั่งการใช่แต่ผมบอกไว้ก่อนไม่ใช่บ้านนี้นะครับนะเพราะตอนชั่วโมงนั้นเฮียเหล่าแกมีศัตรูเยอะ
แล้วใครทำครับพ่อ
ถึงพ่อรู้พ่อก็พูดไม่ได้ อย่าไปพูดดีกว่า
<laughs> ผมแย่ห้อย
นะ อย่าไปพูดเลยครับว่าเรื่องนี้มันลึกล้ำซ้ำซ้อนแล้วเราบางทีเราพูดไปมันไม่ดีก็เราก็มาคิดว่าตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับพ่อ ครับ ครับผมนี่นะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะต้องบอกว่าเป็นเจ้าพ่อนครบาลคนสุดท้ายจริงๆนะ
ครับ ตัวจริงตัวจริง
เฮียแค้วเอาความสัมพันธ์พ่อกับเฮียแค้วหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้าง
พ่อกับเฮียแค้วเนี่ยเราก็ไม่สนิทเท่าไหร่นักแต่ว่าเคยนั่งคุยแต่ที่สนิทก็คือมือฝ่าเขาก็คือราเชนที่รอดตายอ่ะ
ราเชนที่รอดตาย
ที่รอดตายอยู่คนเดียวเห็นไหม
ในวันที่เฮียแค้วถูก
ยิง
ยิงวิสามัญถูกไหมฮะ
ถูกต้อง นั่นแหละคนที่รอดตายราเชนคือเด็กอยู่ในบ้านพ่อเลยแต่ก่อน
ครับอ๋อนั่นคือเด็กที่อยู่ในบ้านพ่อเคยอยู่ในบ้านพ่อมาก่อนด้วย
สมัย อยู่ในบ้านพ่อเลย
ก่อนที่จะไปอยู่กับเฮียแค้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องก่อนเขาเป็นทหารเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์อ่ะก็จะมานั่งเล่นนอนเล่นในบ้านพ่อก็อยู่ในบ้านก่อนขึ้นไปอยู่เฮียแค้วเฮียเหล่าเนี่ยนะยุคนั้นนะจะบอกให้ฟังเพื่อนพ่อเนี่ยเอาคนไปฝากเพื่อนพ่อนามสกุลอังกินันนะแต่ไม่เอ่ยว่าใครนะ
ครับ อ่าฮะ
เอาไปฝากอยู่เฮียเหล่านะ
ครับ
มีใครรู้ไหมไอ้หมึกเพชร
หมึกเพชรโอ้โหนี่ก็
แล้วก็ราเชน
ครับ
ที่รอดตายเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีตันหนึ่งบางทะลุแล้วก็มีคนอยู่ทางใต้แต่ตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัทใหญ่ไปแล้วไอ้หมึกเพชรเนี่ยมันเริ่มดังมันอยู่เพชรมันยิงตำรวจตาย2คนจุดขึ้นชั้นเพชรบุรีเนี่ยมันยิงที่หัวสะพานยิงตำรวจตายไป2คนแล้วพอยิงตำรวจตายแล้วเพื่อนพี่เนี่ยเอาไปฝากไว้อยู่กับเฮียเหลาก็เลยเอาราชเชนไปด้วยฝากอยู่เฮียเหลาทั้งหมด
ครับ ครับ อืม
ไอ้พวกนี้เลยเข้าไปอยู่บ้านเฮียเหลา
นะฮะเหมือนหนีไปหลบและได้กำบังด้วยใช่ไหมฮะก็เลยไปอยู่กับเฮียเหลา
อยู่เฮียเหลาได้ แต่เฮียเหลาเขาจะไม่เอาไอ้หมึกเพชรเดินด้วย
พ่ออะไรครับพ่อ
ไอ้หมึกเพชรเนี่ยเอาไว้ทำงานอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วผมพูดตรงๆนะเฮียเหลาเขาไปไหนมาไหนนะเขาจะไปกับราเชนเป็นส่วนใหญ่เพราะราเชนเป็นคนเรียบร้อยเฮียเหลาก็เคยพูดง่ายๆแกก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะแต่คนที่สั่งยิงคนน่ะส่วนใหญ่ไม่ใช่เฮียเหลาคนข้างตัวเฮียเหลาบ่อนนั้นไม่ให้บ่อนนี้ไม่ให้บ่อนนี้ไม่ให้บ่อนนี้ไม่ให้ค่านู่นค่านี่บ่อนนี้ยืมไม่ได้มันสั่งไอ้หมึกเพชรคนยิงไอ้หมึกเพชรเนี่ยตัวยิงทั้งนั้น
ครับ
บุคลิกของหมึกเพชรนะอธิบายฟังนะมันจะเหมือนคนผอมๆตุ้มเตี้ยมเดินเนี่ยใครไม่รู้นึกว่ามันคนบ่อมีกายอ่ะ
ครับ
ผอมๆเพียวๆเดินงงแงงงงแงงแงงมีอยู่วันเชื่อไหมมันเป็นมือปืนพระการนะแต่มันขึ้นไปบนห้างมาบนคลองไปคนเดียวอ่ะไปจอดรถแล้วไปขัดใจอะไรกับเด็กมันด้วยจับกังคนนั้นนะไอ้นี่ทำงานอะไรรู้ไหมเย็บกระสอบข้าวอ่ะมันจะมีเข็มเย็บกระสอบอยู่ปืนผาหน้าไม้ก็ไม่มีไปจอดรถท่าอะไรไปขัดใจอะไรกับไอ้เด็กเย็บกระสอบก็ไม่รู้ผลที่สุดจะไปตบมันมันแทงสวนด้วยเข็มเย็บกระสอบให้หมึกแทงซะตั้งหลายรู
ครับ อืม อืม
แย่เลยอ่ะ
หูยแทงจะแย่เลยเหรอ่ะพ่อ
แต่ตอนหลังพอมารู้ว่านี่คือหมึกเพชรนั่นน่ะขี้เยี่ยวแตกมาเลยต้องไปกราบสมาขอโทษแหลกเหลวไปเลยเนี่ยเด็กคนนี้มันไม่รู้ไงก็เห็นหุ่นมึงไม่น่าเฮ้ยมันจะเป็นมือปืนได้ยังไงมัน
ครับ
ตอนหลังพอมันรู้โอ้โหมันกลัวแย่มันต้องไปกราบเอาคนเขาไปกราบขอโทษแทงให้หมึกเกือบตายแทงด้วยเข็มเย็บกระสอบเขาก็ให้อภัยถือว่าไม่รู้เรื่องก็ให้อภัยไปผลที่สุดแล้วหมึกเพชรตอนหลังมันก็มาตายด้วยมันไปทวงหนี้เขาอะหลอกให้ไปทวงหนี้แล้วทุกวันนี้มันหายไปเลยนะโดนหิ้วหายสาบสูญไปเลยหมึกเพชรเนี่ยโดยไม่รู้ว่าทุกวันนี้กระดูกก็ไม่เห็นไม่รู้ว่ามึงเป็นตายแล้วดีมันหายไปเลยโลกนี้ไม่รู้มันหายไปไหน
อืม อืม สาบสูญไม่เลย
สาบสูญไปเลยอาจจะ
ศพก็ไม่เจอ
ไม่เจอใดๆทั้งสิ้นเหมือนโดนวางงาน
อันนี้กลับมาจากที่ของเรื่องของพ่อมั่งตอนนี้อยู่ที่ประจวบ
ครับ ยังอยู่ประจวบอยู่ครับยังอยู่ประจวบอยู่
ยังอยู่ประจวบก็คือได้เจอกับ
โกเซ้ง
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 แล้วไงต่อพ่อ
คือหลังจากที่ยิงกันวันนั้นแล้วยิงกันในซ่องอ่ะยิงสรุปแล้วพ่อก็ยิงฟั่มไปคนหนึ่งเข้าใจไหมฮะต่างฝ่ายต่างก็คืนนั้นก็ไม่มีอะไรพ่อไปนอนในกรมทหารเขาเรียกกรมทหารอากาศก็ไปนอนในบ้านเพื่อนอยู่ในนั้นเพื่อเลี่ยงตำรวจว่าจะมีอะไรไหมแต่ว่าหลบกองบินทหารอากาศตำรวจไม่เข้าก็ตื่นเช้ามาก็จะเดินทางกลับเพชรกันก็เดินกันมาก็กลับกันมาเกือบ10
ครับ ครับ
คนอ่ะเพื่อนที่ไปด้วยกันมาที่บขสแต่ตรงบขสนะมันจะตรงข้ามกับบขสหมายความท่ารถนะฮะ
ครับพ่อ
มันตรงข้ามกับ สน.
อ๋อสถานีตำรวจอืม
ประจวบครับใกล้กันเพราะนั้นเหตุการณ์ตรงนั้นมันก็ไม่สามารถจะมีอะไรเกิดขึ้นได้แต่เผอิญไปเจอกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาพ่อปั๊บแล้วก็เฮ้ยอ๊อดเรียกเราเราก็หันมาเฮ้ยขัดอ๋อเฮ้ยโกเซ้งนี่พวกโกเซ้งกุยบุรีทั้งนั้นเลยเนี่ยชุดนี้ก็คือชุดที่จะเอ่ยถึงเมื่อสักครู่นี้ชุดที่ทำให้จอร์จเทาดี้เนี่ยอยู่ไม่ได้เนี่ยโกเซ้งก็เลยเรียกเราก็หันเฮ้ยว่าไงโกเซ้งพอโกเซ้งหันมันก็มีชายในกลุ่มนั้นเดินเข้ามา
ครับ
4-5 คนมาเฮ้ยอ๊อดเรามีเรื่องจะเคลียร์ใจกันหน่อยวะเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นเอาเรื่องเมื่อคืนที่ยิงกันในซ่องเมื่อคืนนี้นะประจวบอะยิงกันอะตอนเนี้ยมันมีอยู่คนหนึ่งที่โดนยิงมันน่ะมันเป็นน้องชายเราตายแล้วเป็นน้องชายของกลุ่มนี้กลุ่มกุยแล้วกุยก็เพชรบุรีก็คือก็เหมือนบ้านเดียวกันน่ะก็เพื่อนรักกันทั้งนั้นน่ะเราก็เอ้ยอ๋อเหตุการณ์เมื่อคืนแล้วไงเอางี้ดีกว่าอ๊อดนายไปคุยกับเรามาคุยตรงนี้ไม่เดียวเดินไปตรงชายทะเลกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันที่ชายทะเล
อ
มีร้านอาหารอืยู่ชายทะเลไปเคลียร์ใจตรงนั้นกันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเอานายว่านายไม่ได้ตั้งใจเราก็ไม่ว่านายนะเราก็ไม่รู้ว่าเป็นน้องเราเราก็ไม่ว่านายแต่เราเดินไปเคลียร์กันที่ร้านอาหารริมทะเลประจวบดีกว่าเราก็เอ๊ะผมไม่มีอะไรนะเดินไปสักพักหนึ่งเราต่างฝ่ายว่าผมนำหน้าทุกคนที่ไปกับผมก็ตามผมไปเดินกันไปแล้วก็เดินตีคู่กันไปเป็นกลุ่มเนี่ยเดินตีคู่เรียงหน้ากระดานไปจนกระทั่งเนี่ยลืมบุญคุณไม่ได้เขาเรียกว่าเพื่อนรักโกเซ้งมันจับมือพ่อเงี้ยเฮ้ยอ๊อดไม่ต้องไปไม่ให้ไปไม่ไปไปไม่ไปมึงไม่ต้องไปแล้วกันเราก็ปล่อยมือสะบัดโกเซ้งออกเฮ้ยงั้นเอางี้ดีกว่าพวกที่จะพาผมไปเคลียร์ที่ชายทะเลไม่ไปละมีอะไรพูดตรงนี้ดีกว่าไม่ไปไม่ไปว่าไอ้ชุดที่ดักตรงนั้นก็ออกมาเลยพอออกปั๊บไอ้โกเซ้งเนี่ยเป็นคนประทับเฮ้ยไม่ได้อ๊อดเพื่อนกูพวกมึงอย่าทำนะมันเอาปืนยาวปืนอะไรมากันเต็มหมดผลสุดแล้ว
ม ครับพ่อ อืม ครบมือเลยโอ้โหย
ครบมือเลยกาไปยิงตรงนั้นพอดีอย่าขอให้ไปจบกันไปมันไม่รู้เดี๋ยวมีอะไรค่อยเคลียร์กันโอ้โหไม่ได้ถ้าไม่ได้โกเซ้งเนี่ยพ่อตายสิ้นชื่อเหมือนกัน
ครับ น่าจะเป็นศพไปเลยใช่ไหมพ่อเพราะว่าจุดที่เขาเรียกว่าจุดนัดพบอ่ะที่เขาจะเก็บพ่อเนี่ยคือใกล้ที่จะถึง
ศพเลยมันยิงแหลกแน่ ตรง ใกล้ถึงพอดีแล้วตรงมุมนั้นน่ะเป็นมุมอับไงกะว่าถ้าเกิดยิงอะไรมาทางโรงพักเขาจะไม่เห็นเลย
ใช่ไหมฮะ อืม ครับ
มีตึกบังหมดไงจะหลอกไปให้มุมนั้นเพื่อให้พ้นตาคน
ครับ อืมให้รับสายตาคน
ถูกต้องพ่อก็เลยโอเคถือว่าโชคดีรอดตายมาได้ก็ถือว่าวันนั้นก็พอดีโกเซ้งมันเลยห้ามที่เสียใจที่สุดคนที่เรายิงมันน่ะมันก็เป็นน้องของเพื่อนเราจริงๆด้วยมันชื่อไอ้งบก็เป็นเพื่อนเคยไปเรียนเพชรบุรีเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เล็กอ่ะคือสมัยก่อนการเรียนหนังสือเนี่ยพวกกุยบุรีเนี่ยจะต้องไปเรียนเพชรเยอะ
อืม ครับ ครับ
แล้วไปอาศัยอยู่วัดก็ชุดเนี้ยก็คือไปเรียนที่เพชรกันทั้งนั้นโกเซ้งเนี่ยก็เรียนห้องเดียวกับใครรู้ไหมโกเซ้งนี่ที่ช่วยนายชินคล้ายคลึงน้องกันนั้นชอกันแหละเข้าใจมันก็เรียนห้องเดียวกันมาอยู่ตรงเนี้ยชุดนี้ก็เรียนห้องเดียวกันมาก็เลยมีความลึกซึ้งซึ่งกันและกันก็เลยห้ามว่าเฮ้ยอย่าทำอะไรไอออสมันอย่าทำอย่าทำก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือหลังจากนั้นเหตุการณ์วันนั้นก็เป็นอันว่าจบลงก็พ่อก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
อืม ห้องใครพ่อ อืม ครับ อืม แต่คนที่ชื่องบที่โดนพ่อยิงนั่นคือก็คือแค่บาดเจ็บแล้วก็รักษาตัวหายไม่ได้เสียชีวิต
บาดเจ็บรักษาตัว ตอนหลังไปเคลียร์กันนะไปเคลียร์ให้ค่ารักษาไปก็ช่วยค่ารักษาไปก็ถือว่าไม่รู้อ่ะคนไม่รู้
ก็เหมือนพ่อรู้สึกผิดด้วย
ก็ช่วยค่ารักษาไปพูดไม่ออกมันทำไปแล้วอ่ะคนมันไม่ได้ตั้งใจแล้วในเมื่อยิงไปแล้วมันผิดพลาดไปน้องเพื่อนก็ต้องขอโทษด้วยว่าค่ารักษาพยาบาลกูก็ดูแลบอกมันเดี๋ยวกูดูแลค่ารักษาพยาบาลมึงเท่าไหร่กูช่วยไปแล้วกันเดี๋ยวส่งเงินมาช่วยไปพ่อก็เดินทางกลับเพชร
ก็เลยไป ครับ ครับ แคล้วคลาดอีกรอบนะพ่อ
อีกรอบแล้วอาจจะเป็นพระดีก็ได้อย่าลืมที่เล่าไว้แล้วหลวงพ่อแดงวัดบันไดอิฐหลวงพ่อฉุยวัดคงคาหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงและพระฤาษีพระแก่ที่พ่อห้อยติดตัวอยู่4องค์เนี่ยติดมาไม่ได้เลี่ยมทองเลี่ยมอะไรก็เลี่ยมพลาสติกธรรมดาเนี่ยติดตัว 4องค์แล้วก็สร้อยเงินเส้นหนึ่งก็แคล้วคลาดมาตลอด
ครับ พลาสติกธรรมดาติดตัวไปตลอด แล้วเหตุการณ์นี้ต้องขอขอบคุณโกเซ้งด้วยนะ
โอ้โหลืมมันไม่ได้เลยทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงกันอยู่เดินทางกลับเพชรแล้วนะ
ครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็เดินทางกลับเพชรโดยสวัสดิภาพ
ก็มาอยู่เพชรระยะหนึ่งแล้วได้มีเด็กใต้อยู่คนหนึ่งมันชื่อว่าไอ้ศักดิ์แต่มันอยู่เพชรนานแล้วเป็นคนสุราษฎร์ธานีบ้านดอนแก๊งเราก็จะมีนายศักดิ์เด็กสุราษฎร์นายกระจางนี่ก็เป็นครูที่ว่าโดดหนีอะไรต่ออะไรนะก็มาเที่ยวอยู่ด้วยกันนายจางและด็อกเตอร์ได้มีคนนึงที่เลิกเกย์เป็นด็อกเตอร์คน 7-8 คนน่ะเราก็นั่งกันอยู่ตรงแยกเขาเรียกแยกวัดคงคามันจะมีโต้รุ่งอยู่แต่เผอิญนายจางไปมีเรื่องกับขานอกพวกสายบ้านลาดก็เกิดชกต่อยกันขึ้นมานายศักดิ์ก็โดดเข้าไปช่วยนายจางระหว่างที่ค่อมกำลังค่อมร่างของคนที่ทำร้ายนายจางนั่นเองนายศักดิ์โดนแทงคอซวบมีดปักคาคออยู่นี้เลยนะปักที่คอเนี่ย
ครับ ปักคาไว้เลย
คาเลยอ่ะ
ครับ
เชื่อมาด้วยฟาร์มมันแม่งมันเลือดนักสู้จริงๆอ่ะโอ้โหมันแทงมีดปักเนี่ยมันชักมีดจากคอมันนะชักมีดเสร็จนะมันแทงคนที่แทงมันนะแทงจนดิ้นตายคามือเลย
กลับมาแทงคนที่มาแทงเขาเมื่อกี้
ดิ้นตายตรงนั้นเลยแทงจนแทงจนตายคามือเลยไอ้เจ้าของมีดหนีไม่พ้นและไอ้คนที่ทีแรกเนี่ยมันค่อมกันโดนแถมไป
ครับ
2-3 แผลโปรโมชั่นแถมไป
แถม
2-3 แผลไอ้คนทีแรกก็ที่ค่อมนะอยู่มาก็หลบหลบซ่อนๆกันเห็นท่าไม่ดีแล้วว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมันมีคนตายแล้วอยู่เพชรกันไม่ได้นะก็มีพวกส่งข่าวเฮ้ยเสียจิวชลบุรีต้องเอาคนเพชรอย่างเดียวคนจังหวัดอื่นคนจังหวัดอื่นไม่เอา
ครับ เจ้าพ่อ แต่เขาอยู่ฝั่งตะวันออก
ใช่
แต่ต้องการมือปืนฝั่ง
เพชรบุรีเพราะเขาเชื่อใจว่าคนเพชรมันซื่อสัตย์และกล้าเขาเชื่อใจเขาจะต้องเอาคนเพชรอย่างเดียวไปเป็นมือปืนประจำกายครับตอนนี้เสียจิวในเบอร์หนึ่งนะชลบุรีเนี่ยพูดตรงนะท่านกำนันป้อก็ยังไม่ได้
เพชรบุรี ครับ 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 คือต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าพ่อในยุคนั้นเสียจิว
เบอร์หนึ่งท่านกำนันป้อยังไม่มีชื่อนะเสียจิวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งเสียจิวต้องการเอาคนมาเคียงข้างแล้วก็ไว้ใจสุดคือพวกเพชรบุรีเท่านั้นแต่แหมเราไปหนุ่มเลย20ต้นๆกันแล้วโอ้โห
กำลังกัดมันเลยกำลังแบบคึกขนองเลยใช่ไหม
20 กัดมัน 20 21นี่ลำแบบโอ้โหไม่กลัวตายอ่ะถ้าไปกับนายเนี่ยปกป้องนายทั้งชีวิตเลยไม่รักใครต้องรักนายถวายชีวิตกันเลยรับรองถ้าไปอยู่ด้วยเขาก็อยากได้เราเราก็ไป
ห้าวมาก ใจเกินร้อย เดี๋ยวก่อนพ่อยังไม่ได้บอกผมเลยว่าแล้วสรุปแล้วใครเป็นผู้บงการตัวจริงกับการเสียชีวิตของกำนันช้อง
ไอ้เรื่องนี้นะพ่อบอกตรงว่าพ่อนะรู้เต็มอกไข่บงการ
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ